อาวุธจีนโจมตีไทยระยะไกล สี่สิบ กิโลเมตร เขมรเผยภาพล่าสุดออกมา มังกรจีนจะเอายังไงกับไทย ไหนว่าไทยจีนพี่น้องกัน ฟังให้ชัด เมื่อภาพนิ่งและคลิปวิดีโอจากฝั่งเขมรถูกปล่อยออกมาเมื่อต้นเดือนพฤศจิกายน ความสงสัยไม่ได้ดับ แต่กลับลุกโชน ไม่ใช่แค่การโชว์ถอนกำลัง หรือโชว์เครื่องมือสงครามเก่าๆ เพื่อเรียกยอดวิว สายตาที่คมกว่ากำลังเห็นสัญญาณที่บอกว่า เหตุการณ์มันไม่ได้สะเพร่าหรือพลั้งเผลอ แต่มีองค์ประกอบของเทคโนโลยีและยุทธวิธี ที่ชวนให้ตั้งคำถามว่า ใครวางแผน ใครส่งมอบ และใครได้ประโยชน์จากการแสดงนี้ ดูคลิปและภาพที่ปล่อยเมื่อ หนึ่ง พฤศจิกายนที่ผ่านมา สิ่งที่โดดเด่นจนปฏิเสธไม่ได้คือ รูปทรงของระบบจรวดหลายลำกลองที่ปรากฏ ไม่ใช่แค่ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ยุคเก่า แต่มีลักษณะของ Type เก้าสิบ บี ของจีน รถฐานใหญ่กว่า มีชุดท่อยิง สี่สิบ หลอด ระบบพับเก็บเร็ว และออกแบบให้เคลื่อนย้ายหนีได้ในเวลาอันสั้น ซึ่งข้อมูลสาธารณะระบุว่าระยะยิงของชุดจรวดประเภทนี้อยู่ที่ช่วงประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับชนิดจรวดที่ใช้ และเวอร์ชั่นที่พัฒนามีความแม่นยำและระบบช่วยนำวิธีที่ดีกว่าเรดรุ่นเก่าๆ อย่าเรียกมันว่าปืนใหญ่สเปะสปะแบบเดิม บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ก็ไม่ใช่ของไม่มีพิษภัย แต่โดยธรรมชาติ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ถูกออกแบบเพื่อยิงแบบครอบคลุมพื้นที่เป็นหลัก และความแม่นยำน้อยกว่าเมื่อเทียบกับระบบที่มีอุปกรณ์ช่วยยิงสมัยใหม่ ถึงจะมีรุ่นจรวดใหม่ที่ยืดระยะได้ แต่ภาพรวมยังต่างกันในเชิงยุทธวิธี บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ถูกใช้เพื่อสร้างความหวาดกลัวและกดพื้นที่ ในขณะที่ระบบที่ติดตั้งอุปกรณ์นำวิธีหรือคอมพิวเตอร์ จะชวนให้คิดถึงการโจมตีแบบมีเป้าหมายที่ชัดเจน ประเด็นที่ทำให้อึ้งคือ วิธีการอำพรางจุดยิงในคลิป รถบัสคันหนึ่งจอดเป็นฉากหน้าในจังหวะที่จรวดถูกปล่อย แล้วรถบัสถูกนำมาวางทับตำแหน่งที่เพิ่งยิงเสร็จ เหมือนฉากหนึ่งในหนังสงครามที่มีการจัดฉากล่วงหน้า ถ้ามองในเชิงบวก นั่นอาจจะเป็นความบังเอิญของการจราจร แต่ในเชิงยุทธวิธี นี่เป็นสัญญาณของการวางแผนสำหรับการหลบเลี่ยงการถูกตอบโต้ ปล่อยจรวดแล้วเปลี่ยนตำแหน่งทันที ใช้พาหนะพลเรือนเป็นโล่ภาพลักษณ์หรือพลางตำแหน่ง เช้าตรู่หรือเย็นก็แล้วแต่ มันทำให้ฝ่ายถูกโจมตีมีเวลาและข้อมูลจำกัด เมื่อต้องตัดสินใจว่าจะตอบโต้อย่างไร สังเกตจากคลิปที่เผยแพร่ และเฟรมภาพของตำแหน่งรถบัส คำถามสำคัญที่ต้องถามออกมาเสียงดังคือ หากสิ่งที่เห็นเป็น Type เก้าสิบ บี จริง ซึ่งข้อมูลจากแหล่งต่างประเทศระบุว่า เป็นระบบที่ผลิตหรือพัฒนาโดยบริษัทด้านอาวุธของจีน และออกแบบมาให้ยิงเร็ว เคลื่อนย้ายเร็ว และรองรับจรวดหลายชนิด แล้วการที่ระบบลักษณะ Type เก้าสิบ บี ปรากฏใกล้ชายแดนกับไทย หมายความว่าอย่างไร ใครได้ประโยชน์จากการนำมาโชว์ ใครเป็นผู้ส่งมอบจริง และท้ายที่สุด ความสัมพันธ์พี่น้องระหว่างไทยกับจีนถูกทดสอบอยู่ตรงไหน อย่าลืมว่าอาวุธที่มีระยะยิงไปถึง สี่สิบ กิโลเมตร หมายถึง การเปลี่ยนแปลงทางยุทธศาสตร์ในวงจำกัด จุดปล่อยสามารถอยู่ไกลจากแนวรบพอที่ฝ่ายที่ถูกโจมตีจะต้องใช้ข้อมูลข่าวกราง และกำลังบิน ปืนใหญ่มากขึ้นเพื่อตอบโต้ ต้นทุนการตอบโต้สูงขึ้น และเวลาเตือนลดลง นี่ไม่ใช่การยิงเผาไม้เผาไร่แบบสุ่ม แต่คือการเพิ่มความสามารถในการโจมตีเป้าหมายเชิงลึกมากขึ้น และเมื่อผสานกับยุทธวิธีการพรางตำแหน่ง ก็ยิ่งทำให้การตีความเจตนารมณ์ของฝ่ายปล่อยยากขึ้น เป็นการสื่อสารเชิงอำนาจ เป็นการทดลองใช้ระบบ หรือเป็นการส่งสัญญาณทางการเมืองระหว่างประเทศ ผมจะตรงไปตรงมา ภาพและคลิปที่ถูกปล่อยออกมาไม่ใช่แค่ footage เก่าๆ ที่เอามาลงเพื่อหาเงินจากโซเชียล แต่เป็นชิ้นส่วนของเกมเชิงสัญลักษณ์ที่ผสมกับฝีมือทางทหาร ถ้าจะพูดให้แรงกว่านั้น มันวางมายาเพื่อบอกกับโลกว่า เรามีพิสัยยิงที่ไกลขึ้น เราสามารถเลือกเวลาและจุดเป้าหมายได้ ข้อเท็จจริงเหล่านี้ไม่เพียงแต่เปลี่ยนสภาพความเสี่ยงในแนวชายแดน แต่ยังบีบให้การเมืองระดับนชาติระดับภูมิภาค ต้องตอบคำถามว่าจะนิ่งเฉย หรือจะใช้มาตรการทางการทูตและทางทหารเพื่อลดความเสี่ยงนี้ ท้ายที่สุด หากจีนเป็นแหล่งที่มาของเทคโนโลยีนี้ และหลักฐานเชิงรูปลักษณ์บ่งชี้เช่นนั้น แล้วคำถามที่คมคายที่สุดคือ พันธมิตรทางการเศรษฐกิจและการเมืองอย่างไทย จะยืนมองอย่างเงียบๆ หรือจะถามจีนตรงๆว่า นี่คือความตั้งใจหรือความเข้าใจผิด หากคำตอบคือไม่รู้หรือไม่เกี่ยวข้อง ก็ถึงเวลาที่สังคมต้องกระตุ้นให้รัฐบาล แสดงหลักฐานและเรียกร้องคำชี้แจง และหากการอ้างสิทธินั้นคลุมเครือ ก็ต้องมีมาตรการป้องกันที่ชัดเจนขึ้นทั้งเชิงทหารและทางการทูต สรุปสั้นๆ ให้ปึก ภาพที่ปล่อยออกมาเป็นสัญญาณเตือน ไม่ใช่เพียงเหตุการณ์ข้างสนาม แต่เป็นการประกาศว่าขีดความสามารถในการโจมตีระยะไกลถูกนำมาใช้ หรืออย่างน้อยก็ถูกโชว์ให้สาธารณชนเห็น การที่ระบบลักษณะ Type เก้าสิบ บี ถูกยกขึ้นมาพูดถึง และเปรียบเทียบกับ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ทำให้เราเห็นชัดว่า เกมที่เล่นไม่ใช่แค่การแลกปืนใหญ่ แต่เป็นการทดสอบพิสัย ความแม่นยำและการตอบสนองของฝ่ายตรงข้าม และนั่นก็คือเรื่องที่ประเทศไทยต้องตอบให้ได้ว่า จะยืนอย่างไรในเกมนี้
เสียงสั่นดัง ไม่ใช่เสียงแค่ปลอกกระสุนที่ปลิวไปตามลม แต่มันคือเสียงคำถามที่ต้องการคำตอบจากทั้งโต๊ะเจรจาและสนามรบ ภาพจากฝั่งกัมพูชาที่เพิ่งปล่อยเมื่อหนึ่งพฤศจิกายนนี้ ไม่ใช่แค่ footage เรียกยอดวิว มันคือการโชว์ความสามารถที่แฝงไว้ด้วยเจตนา ท่อยิง สี่ แถว สิบ หลอด รวม สี่สิบ หลอดบนรถบรรทุกหกคูณหก รูปลักษณ์ที่ไม่ใช่ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ธรรมดา แต่เป็น Type เก้าสิบ บี ที่ถูกพัฒนาให้ยิงเร็ว เคลื่อนย้ายเร็ว และรองรับจรวดระยะยาวได้ถึงราว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตร ขึ้นกับชนิดลูกกระสุนที่ใช้ หยุดคิดสักนาที ระยะยิง สี่สิบ กิโลเมตร ไม่ใช่ตัวเลขเล่นๆ มันแปลว่าใครก็ตามที่ยืนอยู่หลังแนวปล่อย มีอำนาจทำให้เป้าหมายในเชิงลึกต้องหวั่นไหว โดยไม่ต้องยื่นหน้าเข้าไปใกล้ๆแนวหน้าอีกต่อไป จุดปล่อยที่ห่างพอจะทำให้ฝ่ายถูกโจมตีต้องใช้ภาพถ่ายจากดาวเทียม ข่าวกรองทางสื่อสังคม และกำลังทางอากาศหรือปืนใหญ่มากขึ้นเพื่อจะตอบโต้ นั่นคือการเพิ่มต้นทุนให้กับการตอบสนอง และลดช่องว่างเวลาในการตัดสินใจของฝ่ายที่ถูกโจมตีอย่างมีนัยสำคัญ และอย่ามองข้ามฉากรถบัสที่ปรากฏในเฟรม ถ้าคุณคิดว่าเป็นโชค บอกตัวเองว่าอย่างโง่ หากเป็นการตั้งใจ มันคือการเล่นกับกติกา ปล่อยจรวด ส่งผลลัพธ์ แล้วใช้พาหนะพลเรือนเข้ามาแทนที่เดิมเพื่อปิดบังหลักฐาน หรือทำให้การตอบโต้ต้องชะงัก เพราะความเสี่ยงของการยิงใส่ยานพาหนะพลเรือน เรื่องนี้ไม่ได้เกิดจากความสะเพร่าของหน่วยทหาร แต่มันเป็นการวางแผนยุทธวิธีที่คำนวณมาแล้วว่าจะกดดันให้คู่กรณีลังเลก่อนจะตอบโต้ ซึ่งในเชิงทหารคือการชนะโดยไม่ต้องสู้แบบใหม่ ที่ใช้สื่อและพาหนะพลเรือนเป็นอาวุธเชิงสัญลักษณ์ ดูเฟรมคลิปประกอบ คำถามเชิงภูมิรัฐศาสตร์ที่ต้องตั้งให้ดังคือ เมื่อของแบบนี้ปรากฏณเขตชายแดนของเรา แล้วใครคือผู้ส่งมอบเทคโนโลยี หากหลักฐานชี้ไปยังแหล่งผลิตจีน นอรินโคและการส่งออก Type เก้าสิบ ที่มีการบันทึกไว้ ไทยในฐานะพันธมิตรทางการค้าและทหารกับจีน จะนิ่งเฉยได้หรือไม่ คำตอบไม่ใช่เรื่องการเมืองในห้องแอร์ แต่เป็นเรื่องความมั่นคงที่คนในแนวชายแดนกับครอบครัวของทหารต้องเผชิญจริงทุกวัน พูดแบบไม่มีการอ้อมค้อม ถ้าการปรากฏของ Type เก้าสิบ บี บนพื้นที่ที่ชนชั้นแนวหน้าสามารถยิงข้ามชายแดนได้ เป็นเรื่องจริง นั่นหมายความว่าเกมถูกยกระดับจากการปะทะเพื่อชิงพื้นที่ มาเป็นการทดสอบขีดความสามารถเชิงยุทธศาสตร์ ใครยิงได้ไกลกว่า ใครมีความแม่นยำกว่า ใครสามารถหลบเลี่ยงการถูกตอบโต้ได้อย่างไร นี่ไม่ใช่เกมเด็กๆ และไม่ใช่การแลกปืนใหญ่แบบบ้านๆอีกต่อไป แล้วไทยควรทำอะไร ผมจะไม่ให้คำแนะนำเชิงปฏิบัติการที่ละเอียดจนนำไปใช้โจมตีได้ แต่ในเชิงนโยบายและยุทธศาสตร์มี สาม เรื่องที่ต้องเร่งดำเนินการทันที หนึ่ง คือเรียกร้องคำชี้แจงจากทุกฝ่ายที่มีความเกี่ยวข้อง ถ้ามีการขายหรือส่งมอบอาวุธข้ามพรมแดน ต้องมีคำตอบจากผู้เกี่ยวข้อง สอง ปรับเพิ่มมาตรการข่าวกรองและการเฝ้าระวังทางอากาศและทางดาวเทียมให้ครอบคลุมมากขึ้น การรู้ตำแหน่งจุดปล่อยในเวลาจริงสำคัญกว่ามีปืนใหญ่ สาม ใช้มาตรการทางการทูตแบบเปิดเผยและแข็งแกร่ง ถ้าเป็นการส่งมอบอาวุธระหว่างรัฐ หรือการสนับสนุนที่ผิดเงื่อนไข ประเทศที่ได้รับผลกระทบต้องไม่ยอมให้อ้างความสัมพันธ์ทางการค้าเป็นเกราะกำบัง นี่ไม่ใช่แค่การแสดงความไม่พอใจในแถลงการณ์แต่คือการจัดลำดับมาตรการตอบโต้ทั้งทางการทูต เศรษฐกิจ และถ้าจำเป็นก็การยกระดับการป้องกันเพื่อปกป้องพลเรือน อย่าทำเป็นว่าเรื่องนี้ไกลตัว เพราะเมื่อเทคโนโลยีก้าวไกลขึ้น ความเป็นไปได้จะย้ายเข้าใกล้ใจกลางเมืองมากขึ้น ระยะยิง สี่สิบ กิโลเมตร หมายถึงสนามบิน ฐานทัพ และโครงสร้างพื้นฐานบางแห่งอาจตกอยู่ในระยะอันตราย ได้หากมีใครคิดจะยกระดับข้อพิพาท นั่นไม่ใช่สมมุติฐาน แต่เป็นการคำนวณความเสี่ยงที่รัฐต้องทำเป็นแผนงาน สุดท้ายนี้ ผู้ที่ปล่อยภาพและวิดีโออาจจะหวังว่าจะได้สองอย่าง หนึ่งคือการส่งสัญญาณ Signal ว่าพวกเขามีพิสัยและความสามารถ อีกหนึ่งคือการใช้สื่อเป็นกระบอกเสียง เพื่อสร้างความชอบธรรมในสายตาประชาชนในประเทศตนเอง แต่สำหรับผู้ที่อยู่อีกฝั่งของพรมแดน นี่คือการทดสอบความอดทนและความกล้าของรัฐไทย ว่าจะยอมให้ความสัมพันธ์ทางการค้าและการทูตกลบเกลื่อน เมื่อความมั่นคงถูกท้าทายหรือไม่ ถามตรงๆ ถ้าจีนบอกว่าเราไม่เกี่ยวข้องก็ต้องมีการพิสูจน์ ถ้ากัมพูชาบอกว่าเป็นของเรา ก็ต้องมีคำอธิบายว่าทำไมจึงเลือกยุทธวิธีแบบนี้กับเพื่อนบ้าน และถ้าภาพเหล่านี้เป็นเพียง footage เก่าๆที่ถูกเอามาลงเพื่อเงินโซเชียล ก็ควรมีคำชี้แจงพร้อมหลักฐานว่าไม่ได้ใช้ในสถานการณ์ปัจจุบัน มิฉะนั้นประชาคมต้องตีความว่ามันเป็นการส่งสัญญาณเชิงอำนาจ และเกมนี้ยังไงก็ไม่เป็นมิตรกับความสงบในภูมิภาค จบคำ ถ้าคุณคิดว่าความสัมพันธ์ไทยจีนพี่น้องกันจะช่วยให้เราหลบเลี่ยงคำถามนี้ได้ คุณกำลังยืนอยู่บนพื้นฐานที่เปราะบาง เมื่ออาวุธที่มีพิสัยและความแม่นยำถูกนำมาใช้หรือโชว์ มันไม่ใช่เรื่องความรู้สึกอีกต่อไป แต่มันคือเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่ของคนบนแผ่นดินนี้ และประเทศไทยต้องไม่ยืนมองด้วยความเฉยชา เขียนโดย เฮียเหลา นักวิเคราะห์ความมั่นคง นักเล่าเรื่องสนามชายแดน ผู้เสพกลยุทธ์สงครามเป็นอาหารเช้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วเรามาเจอกันใหม่ทุกเหตุการณ์ที่น่าสนใจ เฮียเหลา เสิร์ฟทุกข่าว สะเทือนทุกอารมณ์ สวัสดีครับ